ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ดังกันอีกปี งานไหว้ศาลเจ้าพ่อหนองนารีปี 2 6 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ บ้านหนองนารี ตำบลบุสูง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษในงาน ชมช็อปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผักผลไม้มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนหมอนทองคัดเกรดเต้าอ้วน ทุเรียนแซ่บโดยร้านทุเรียนมงคลศรีสะเกษและคืนวันที่ 6 เมษายน ชมสุดยอดมวยไทย ชมมวยดี มวยดัง มวยสั่งจากทั่วทุกสารทิศอัดแหลกแลกเดือด ปะทะหมอลำแนวหน้าของเมืองไทยวงใหญ่ ศิลปินผู้ไทยเต็มวงนำโดยวีรพงษ์วงศิลป์ยิ่งใหญ่อลังการงานแสดงด้านหน้าเวทีที่ตื่นตาตื่นใจ ระบบแสงเสียงสีเวทียักษ์ใหญ่ ศิลปินหมอลำนักร้องแดนเซอร์โฆษกดาวตลกล้นเวที ชมกันโต้รุ่ง
โอ้ยได้นางคนมาคนมันวนมาหาหมอนกแต่เมียเจ้าของมาเที่ยวจ้องเที่ยว ล่านะเอ้ย
6 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ บ้านหนองนารี ตำบลบุสูง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษเท่าแก่มงคล รับประกัน ติดต่อสอบถามหรือจองบัตรล่วงหน้าได้ที่ 085 415 2682 085 415 2682 คอมวยไทย และแฟนพันธ์แท้หมอลำ ไม่ควรพลาด
ถือว่ามีกับการกระทำนาโทษศิลปเก่าพบเกียรติขอเป็นไอ้สดเจ็ดน้ำแน่ตั้งแต่ขอปอได้บอกแก่มันฆ่าข้าขอ ไอ้ขอโยเป็นผู้พวงโยมีพวงคอยห่วงนกแน่กับลอยคอยหาเวลาถึกคนลาหากักแน่ถ้าขัดของที่มันจะแก่ถ้าขัดของที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ไปกินตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ ลอย